vivo เผยทีเซอร์ V ห้าสิบ Series มาพร้อมสโลแกน Capture Your Forever มีข้อมูลว่าทาง vivo เตรียมที่จะเปิดตัว V ห้าสิบ Series ในตลาด global แล้วแน่นอนครับล่าสุดที่อินเดียก็ได้เผยทีเซอร์อย่างเป็นทางการออกมาแล้วครับ โดย vivo India ได้โพสต์บน X ว่าเตรียมที่จะเปิดตัว V ห้าสิบ เร็วๆนี้ ซึ่งมาพร้อมกับสโลแกนที่ว่า Capture Your Forever แต่อย่างไรก็ตามครับ วันที่แน่ชัดในการเปิดตัวยังไม่เผยออกมาในรอบนี้ครับ แต่คาดว่าอีกไม่นานน่าจะมีประกาศออกมาแน่นอนครับสำหรับทีเซอร์ของ V ห้าสิบ มีมาในสัปดาห์ที่แล้วที่เป็นดีไซน์ด้านหลังที่มาพร้อมกับโมดูลกล้องหลังทรงวงรี แนวตั้ง พร้อมด้วยโมดูลกล้องทรงกลม และมีสองเลนส์ที่มีเฉดสีแดงกุหลาบ ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากงานแต่งงานของอินเดียด้วยครับ ส่วนสเปคอื่นของรุ่นนี้คาดว่าจะ rebrand มาจาก เอส ยี่สิบ ที่จีนที่ได้หน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิป Snapdragon เจ็ด Gen สาม ให้แรมสูงสุด สิบหก กิก พร้อมรอมสูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิก ที่เป็นแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดสอง มีแบตเตอรี่ขนาด หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว เก้าสิบ วัตต์ ให้กล้องหลัง สอง ตัวที่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล และเลนส์ ultra wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ